สามคำนี้นำโชคดีตลอดชีวิต หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวาจาเป็นประกาศสิทธิ์นะครับทุกสิ่งที่เราพูดบ่อยๆกับตัวเองสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเช่นบางคนบอกว่าฉันเป็นคนดวงซวยจังเลยสักพักหนึ่งก็จะมีเรื่องนะครับที่เป็นการยืนยันเลยว่าเราเป็นคนดวงซวยถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนโชคดีจังเลยเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนพูดสามคำในทุกเช้าคือคำว่าขอบคุณ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณขอบคุณอะไรก็ได้ที่ทุกคนมีอยู่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับสมองเราเนี่ยโฟกัสว่าตอนนี้ฉันมีเงินอยู่สิบบาท สมองจะไปหาเงินเข้ามาเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราบอกว่าวันนี้เรามีเงินน้อยจังเลยแค่สิบบาท สมองจะเอาเงินเนี้ยออกไปจากชีวิตเรา จนกระทั่งอาจจะเหลือศูนย์บาทก็ได้ดังนั้นใครอยากมีสิ่งใดเพิ่มขึ้นให้ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณสิ่งนั้นใครอยากได้คนดีๆให้ขอบคุณที่ว่าเอ้ยตอนนี้ขอบคุณมากเลยที่ฉันรู้สึกมีความสุขแล้วก็มีแต่คนดีๆรอบข้างแล้วผลสุดท้ายก็จะมีแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเราบอกอีกว่าโอ้ฉันเนี่ยเป็นคนที่ดวงไม่ดีเลยเจอแต่คนห่วยๆเข้ามาในชีวิตเจอแต่เพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีเจอแต่คนขี้นินทาผลสุดท้ายพอเราพูดแบบนี้บ่อยๆเราก็จะดึงแต่คนขี้นินทาเข้ามาในชีวิตเรานะครับดังนั้นใครอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจงขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้วสิ่งนั้นเราชอบอะไรที่เราอยากให้มันมีเยอะๆจงขอบคุณขอบคุณขอบคุณพูดเล่นๆกับตัวเองแบบนี้เออขอบคุณเนาะที่มีรถขอบคุณที่มีบ้านขอบคุณที่พ่อแม่สุขภาพดีขอบคุณที่วันนี้เรายังมีลมหายใจขอบคุณที่วันนี้เราได้ตื่นมาอีกหนึ่งวันขอบคุณที่เรามีงานดีๆทำขอบคุณที่เรายังสุขภาพดีอยู่พอเราขอบคุณเสร็จปุ๊บก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นดังนั้นให้กำลังใจทุกคนนะครับใครที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนชีวิตในปีนี้ให้ขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่นะครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียนี้สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นผมอยากให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาเหมือนที่ผมได้รับนะครับดังนั้นผมก็ขอบคุณกับทุกสิ่งที่มีนะครับตั้งแต่ตัวเองติดหนี้สิบล้านจนตอนนี้สร้างธุรกิจเป็นร้อยล้านแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าผมมีหนี้สิบล้านนะครับผมรู้สึกว่าขอบคุณที่ยังมีลูกขอบคุณที่ยังมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ดีโฟกัสเฉพาะสิ่งที่ดีครับแล้วขอบคุณมันแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ